เมื่อวานนี้ผมประชุมครูทั้งโรงเรียน บอกให้ได้รู้ในเชิงของการเปรียบเทียบว่า เรานี่เหมือนกับ เกษตรกร ซึ่งกำลังปลูก ทำนาทำสวนทำไร่ แต่วัชพืชมันเยอะเหลือเกินมันทำลายการเจริญเติบโตของ เรือกสวนไร่นาของเรา ไอ้ตัววัชพืชเนี่ย มันมีการพัฒนาเมื่อก่อนผมทำนาเหมือนกัน เขาเรียกสังกะเทียมเขาเรียกอะไรต่างๆมันเกิดมันมันไม่หยุดไม่หย่อนจากนั่นมานี่ท่านทั้งหลายเล่าได้และสามารถไปมองได้ว่าไอ้ตัววัชพืชที่ทำลายต้นข้าวเราในนาเนี่ย มันนอกจากจะเป็นต้นหญ้าที่จะมาเบียดเบียนการเจริญเติบโตของต้นข้าวแล้วเนี่ยมันยังกลายไปเป็นตั๊กแตนบ้างกลายไปเป็นหนูบ้างกลายไปเป็นหอยบ้างกลายไปเป็นอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ทำให้การเจริญเติบโตของต้นข้าวเรานี่ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร เหมือนกับการดูแลการจัดการการสอนของสถาบัน มันมีวัชพืชต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาตลอด เพราะว่า เพราะอะไรครับเพราะว่า ต้นข้าวหรือพันธุ์ข้าวที่เอามาปลูกเนี่ย ที่เรามันเป็นแปลง เราเอาพันธุ์มาปลูกจากที่ต่างๆพันธุ์ข้าวเวลาเราเอามาจากที่อื่นเนี่ย ท่านทั้งหลายก็เห็นภาพแล้วครับ มันก็ติด ติดพันธุ์ของวัชพืชมากับตัวเมล็ดข้าวด้วย เวลาเราเอาข้าวมาปลูกไอ้ตัววัชพืชมันก็เจริญเติบโตไปด้วย ดังนั้นเนี่ยพันธุ์ข้าวของเราที่เรามาปลูกที่รอบิตี้เนี่ย มันมาจากทุกจังหวัดเลยในประเทศไทย ดังนั้นพอมาปลูกแล้วไอ้ตัววัชพืชนี่ขึ้นเต็มหมดเลย หลากชนิดมีทั้งสังกะเทียมมีทั้งหอยมีทั้งกระตักแตนมีทั้งหนูมีทั้งโน่นทั้งนี่มันรุมเล่นงาน แปลง แปลงพื้นที่ที่เราเอาเอาเอาพันธุ์ข้าวนั้นมาปลูก ดังนั้นเราในฐานะเป็นผู้ทำนาเนี่ยทำนาแปลงเนี่ย ในฐานะที่เป็นผู้บริหารดูแลนี่ต้องรู้จักไม่เพียงแต่เฉพาะจะมองว่าใส่ปุ๋ย ให้มีผลผลิตสูง ไอ้ปุ๋ยที่เราใส่ไปนี่มันไปบำรุงวัชพืชด้วย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นจะต้องหาทางปราบวัชพืช แล้วก็ต้นข้าวหรือ สิ่งที่เราต้องการจะให้มันปลูกมันงอกมันเงยขึ้นมามันจะได้เจริญเติบโต นั่นแปลได้ความว่า เราจะต้องมีการพัฒนาตัวเราด้วยไม่ใช่ลำพังแต่เพียงต้องการอยากจะให้มันเจริญเติบโต ต้องพัฒนาไอ้พวกนั้นมันพัฒนาเห็นไหม พวกวัชพืชนี่มันพัฒนาอยู่โดยตลอดแต่ถ้าหากว่าเราไม่วัดไม่ไม่ไม่พัฒนาวิธีการเพื่อที่จะต่อต้านมันปราบมันแน่นอนที่สุด หว่านข้าวไปแล้วเด็กเกี่ยวหญ้า เนี่ยข้างๆรอบิตี้นี่ก็ได้เห็นหว่านข้าวแล้วเกี่ยวหญ้า มีครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นดังนั้นจึงต้องพยายามจึงได้เรียกบรรดาครูบาอาจารย์มาทั้งหมดเลย แล้วผมก็ได้ชี้แจงให้ฟัง ว่ามันอย่างนั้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 นและในที่สุดก็เก็บเป็นข้อมูลไว้เพื่อการพัฒนาต่อไป เพื่อการดูแลต่อไปและต่อไปนี้ก็จะเคร่งครัดมากกว่าเดิม เมื่อเช้าก็มีพ่อแม่จากสงขลามานั่งมอง มานั่งมอง พฤติกรรมการก้าวเข้าสู่บรรยากาศของแต่ละวัน ทุกคนนักเรียนนั่งพื้นกันหมด แล้วก็ถามกันทีละคนอย่างโน้นอย่างนี้เป็นการประเมินดูว่าแต่ละชั้นเรียนนี่มีความรู้ความเข้าใจสมกับข้อมูลที่เราได้วางไว้ในแต่ละระดับชั้นไหมใครไม่รู้ไม่ได้ก็จะมีการอายกันใครไม่ละหมาดซุบฮ์วันนี้เขาเรียกวันเยามุลฮิซาบ ในรอบสัปดาห์เนี่ยวันนี้จะเป็นวันฮิซาบ โดนตีกันโดนโกนหัวกันโดนโน่นโดนนี่กันนักเรียนจะรู้เลยทีเดียวแล้วก็โดยไม่ต้องเรียกตัวก็ไม่ต้องเรียกชื่อครับ ในวันมาซัดเราจะเรียกชื่อ แต่วันนี้ไม่ต้องเรียกชื่อ บอกว่าใครไม่ละหมาดซุบฮ์เมื่อคืนนี้ลุกขึ้น ลุกขึ้นมาโดยดีเลยทีเดียว เพราะเขารู้ดีว่าเราไม่ได้เป็นคนที่จะเล่นงานเขาแต่เขาเป็นคนที่ให้ แต่เขาเป็นคนที่ทำให้เขาต้องถูกเล่นงานเอง เหมือนกับชาวนรกเวลาจะลงนรกอะ มาซอลามานาร็อบบุนาวะลากินซอลัมนาอัมฟุสนา อัลลอฮ์ไม่ได้บิดพริ้วไม่ได้ตัดสินอย่างไม่ยุติไม่ยุติธรรมแก่ฉันแต่ตัวฉันเองต่างหากทำตัวฉันเองแล้วก็กระโดดลงไปในนรกเองครับไม่ต้องถูกถีบลงไปเลยกระโดดลงไปเองเนื่องจากความชั่วของตัวเอง ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆเลยไม่ได้นิ่งอยู่เฉยๆพยายามปฏิรูปพยายามปฏิวัติเพื่อให้ได้ผลกับเวลา เป็นนาทีเป็นวินาทีไม่ใช่เป็นวันหรือเป็นชั่วโมงอย่างที่เราเคยคิดเมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนี้ใส่ใจถือว่าเวลาเป็นต้นทุนที่สำคัญแล้วก็จะต้องดูแลมันให้มันเกิดประโยชน์ในทุกวินาทีด้วยซ้ำไป